เนี่ย
ครับ
นะครับว่าว่าไอ้เราจะ control ข้าวไม่ให้ราคาตกยังไง นะครับ แล้วก็จะคงคงน่าจะเป็นผู้กำหนดราคาตลาดด้วย ไม่ใช่ว่า
อืมอืม
เออเราเป็นผู้ส่งออกรวมสี่ห้าประเทศสี่ประเทศนี้แล้วเนี่ยกลับเป็นว่าผู้ซื้อเป็นผู้ผู้ผู้กำหนดราคาอีก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นราคาที่กำหนดก็คงจะต้องเอ่ออยู่ในพื้นฐานที่ทุกประเทศเนี่ยนะมีความ มีความสมดุลกัน
อืม
นะครับสมดุลนี้หมายถึงว่า ราคาเนี่ยไม่ใช่ สูงจนที่ว่าผู้บริโภคที่เรา ต่างประเทศอื่นๆเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ถูกใช่ไหมแต่แล้วควรจะต้องร่วมของ
ครับ
การกำหนดราคาตามชนิดข้าวจริงๆคุณภาพข้าวจริงๆ
อืม อืม
ไปตามตามตามชั้นคุณภาพตรงนี้ผมว่าตรงนี้เราก็จะทำให้ให้ เรื่องของข้าวไม่น่าจะมีปัญหาถ้ารวมกัน
เราเราเราต้องเปลี่ยนท่าทีไหมครับจากการเน้นปริมาณมาเน้นมูลค่าอะไรไหมฮะต้องต้องเน้นยังเปลี่ยนไหมฮะ
ใช่ คือคืออย่างนี้ครับมันมีเดี๋ยวนี้นะครับสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยถ้าใครทำคุณภาพดีท่านไม่ต้องพูดถึงครับตลาดวิ่งมาหา
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆผลไม้นะครับ
ครับ
นะครับถ้ามีคุณภาพดีครับ ไปจองถึงฟาร์ม ถึงไร่ ถึงสวน
อย่างญี่ปุ่นมาจอง กล้วยหอมอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ คือคือคือเราต้องยอมว่าว่าการแข่งขันที่เกิดขึ้นเนี่ยขนาดนี้ มันเรื่องของคุณภาพ เป็นสำคัญนะครับและเรื่องของเอ่อการที่จะหนีไปเรื่องของ
อืม
สินค้าที่มี เขาเรียกว่ามีมีอะไรนะ มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้น
ครับ
ปลอดภัยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ
ตรงนี้ครับมันมันจะทำให้ฉีกแนวไป
อ่า
นะครับว่าว่าต้องเน้นคุณภาพจริงๆนะครับที่ผมจะเน้นว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราบอกว่า
ครับ
ขายเยอะ
อ่า
นะครับแต่ได้เงินน้อยมันไม่ใช่ ผมบางทีบอกว่า less for more ทำไมไม่ทำน้อยแล้วก็ได้เยอะ
อืม
เราต้องเปลี่ยนความคิดของเกษตรกรเราด้วย
ครับ
นะครับว่าไม่ใช่ ขยายอย่างเดียวพื้นที่ทำน้อยครับ
ครับ
แต่ว่าเอาให้มีคุณภาพดีๆ
แต่ราคาสูงสูง
แล้วก็ได้ผลผลิตมันดีๆเอาใจใส่ตรงนี้ก็จะทำให้ว่าเรา
อืม
ออกแรงน้อยได้เงินมาก
อืมมันมันจะเปลี่ยนยากไหมครับถ้าเรา <laughs> มันจะเปลี่ยนยาก
ผมผมว่าผมว่าต้องต้องเปลี่ยนให้ได้ครับและคือความรู้ตรงนี้หรือความประชาสัมพันธ์ตรงนี้ผมว่าต้องให้ความรู้นะครับ
<laughs> ครับ อ่า ฮะ
แล้วขณะนี้กระทรวงเกษตรเองอ่ะเน้นเรื่องนี้มากครับเรื่องของการอบรมเราจึงต้องสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่ามีหลายๆ
ครับ อ่า
ครัวเรือนซึ่ง
ครับ
เกษตรกร ค่อนข้างมีอายุมาก นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการสร้างองค์ความรู้กระทรวงเกษตรนี่ให้ความสำคัญมากกับเกษตรกร
อืม
นะครับพยายามที่จะให้
ครับ
เจ้าหน้าที่ในส่วนภูมิภาคเรามีทุกจังหวัดนะครับทางด้านกรมส่งเสริมก็ดีกรมวิชาการก็ดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเราเราคิดว่าเราต้องเร่งให้ความรู้ในด้านของนิดหนึ่งครับด้านของ
ครับ ครับ
เอ ซี ที่เปิดเนี่ยผมว่าในสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเราได้จัดนะครับให้ความรู้เกษตรกรแยกเป็นภาคๆไปเลยนะครับเรื่องของของ
อืม ครับ
เอ ซี ที่จะเปิดเป็นไงแล้วก็คิดว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ไปจัดที่อุบล
อืม
ครับ เอ่ออะไรให้ผู้นำเกษตรกรต่างๆที่เป็นตัวแทนสภาเกษตรกรที่เข้ามาฟังให้เข้าใจและเพื่อไปสื่อสารต่อ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ผมว่าองค์ความรู้ต้องกระจายให้เขาให้ทั่วถึงในเร็วที่สุด
ครับ ดรพีรพลอยู่กับข้อมูลสินค้าเกษตรตลอดเวลาเนี่ยนะครับ พอจะแนะนำเกษตรกรได้ไหมครับว่า ปลูกอะไรดี สี่ห้า ปีข้างหน้ารวยแน่ๆ
ท่านอาจารย์ก็บอกแล้วครับว่าอยู่ที่อยู่ที่ลักษณะกายภาพด้วยครับต้องดูแล้วแต่ความเหมาะสมครับ
<laughs> เหรอ อ๋อ
อย่างถ้าภาคกลางเอามาปลูกยางก็คงไม่เหมาะ ก็
อืม
ถ้าเธอถามว่าปลูกอะไรดีก็ต้องต้องดูว่าแต่ในแต่ละพื้นที่นั้นนะมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรในการจะเพาะปลูกพืชอย่างนั้นนะครับ
อืม
อย่างแต่แนวโน้มสินค้าเกษตรโดยรวมนะครับ ผมมองส่วนตัวนะครับ มองแนวโน้มว่าเป็นลักษณะขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่ขาขึ้นมาจากตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วครับ
อืม
รอบที่
ครับ
ที่เธอนันตันคุณกิติพัฒน์จำได้ข้าวสามสิบบาทนะครับ
อืม
อ่า
โลเออขอโทษสามสิบตันละ สามพัน ตันละตันละ สามหมื่น นะฮะกิโลละสามสิบตอนนั้นนะครับแล้วข้าวเปลือกตอนนั้นก็ขึ้นมาเกิน
ฮะ ฮะ
หมื่นห้าพัน หมื่นแปดพัน ตอนนั้นข้าวเปลือก
อืม
อ่า
ตันละ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพันนะฮะแล้วก็ขายข้าวสารในตันละสามสิบเนี่ยคือคือแนวโน้มแนวโน้มสินค้าเกษตรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ผมมองแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยพื้นที่การผลิตมันจะน้อยลงมีความ
ครับ อืม
อืม
ผันผวนเรื่องภูมิอากาศมากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ภาวะภาวะเรื่องของตัวระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะมีมีความผันผวนแล้วก็มีการพิมพ์เงินออกมาแน่นอนนะครับเลยทำให้ผมมองว่าสินค้าเนี่ยมันน่าจะ
อืม
อืม
ระดับราคาคงไม่ไม่ไม่ปรับตัวลดลงเท่าไหร่
อย่างอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าที่สังเกตนะครับว่าตามพื้นที่ต่างจังหวัด เหมือนคนจะบ้าปลูกยางกันเยอะ มันมีแนวโน้มไหมครับที่จะ ล้นตลาดหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> มีไหมฮะ
คือคืออย่างนี้นะครับว่าแน่นอนในกระแส
ครับ
กระแสการที่ได้ราคาผมบอกไงว่าเกษตรกรเอาราคานำเป็นตัวหลัก
อืม อืม
แล้วราคานำก็ไม่ได้ดูตลาดโลก
อืม
อ่า
ดูตลาดที่ที่เคยขายได้
คือเฉพาะหน้า
คือคืออ่ายางเคยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอะไรร้อยสิบซึ่งเป็นภาวะที่มัน ตามน้ำมันนะราคาน้ำมันตลาดโลกมันขึ้นไปด้วยนะครับถึงเราเคยเห็นหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะซึ่งพอตรงนี้พอตัวราคา
อ่าฮะ ครับ
น้ำมันมันขึ้นเนี่ยไอ้ยางสังเคราะห์ที่ผลิตได้จากไอ้ขบวนการเนี้ยมันก็เพิ่มไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ก็มาใช้ยางพาราเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
อืม
ยางพาราตรงนั้นก็เลยเลยเลยสูงขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็มาพอมาภาพปัจจุบันเนี่ย ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ก็เริ่มลดลงมานะครับ
ครับ
แต่อยู่ที่ร้อยเหรียญก็ก็เก้าสิบกว่าแปดสิบกว่าอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้
อืมอืม
ตรงนี้เองมันก็เป็นทำให้ยางสังเคราะห์มันก็ก็ถูกลงอะซิติกเนี่ยแล้วก็ ยางพาราเองยางพาราก็ต้องมันก็ปรับตัวลงตามตามส่วนนี้ส่วนหนึ่งของของของยางสังเคราะห์ที่จะเพื่อแข่งขันกันได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ขณะนี้ยางลงราคาก็คือว่าเนื่องจากว่าเรายอมรับนะครับว่ายางเนี่ยเราส่งออก นะครับ
อืม อื
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งออกไปประเทศที่สำคัญก็คือ อเมริกาญี่ปุ่นจีนก็ดีและยูโร
ครับ
นะครับ ตรงนี้เองเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจอย่าง
ยูโร
อย่างยูโรก็ดีก็ฮะที่มันมันมีผลกระทบอเมริกาเองก็มีปัญหา
ครับ
ในในนะครับสำคัญก็คือญี่ปุ่นเอง เราก็ทราบสึนามิไม่ได้ซ้ำเติมท่านนะก็ก็มีผล นะครับ แล้วก็ตรงนี้เองทำให้ ดีมานยางเนี่ย ที่ที่จะใช้มันก็ช่วงนี้ก็ชะลอตัวลงแค่นั้นเองนะวันนี้พอชะลอตัวลงตรงนี้
อืมอืม
มันก็ทำให้กระบวนการการสั่งซื้อมันมันลดลง นะฮะแต่ว่า
ครับ
มันก็มีผลนะครับอย่างที่ อาจารย์พูดไว้ว่า demand supply มันเป็นตัวกำหนด
อืม
ใช่ไหม เมื่อเมื่อเมื่อ demand มันลดลงมาเนี่ยจากภาวะเศรษฐกิจนะที่ที่ที่ถดถอยของบางประเทศเนี่ยและเป็นประเทศที่ใช้ยางด้วยแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็ต้องต้องจำเป็นต้องลด นะฮะ
ราคาก็ตกลงตามธรรมชาติ
นะครับแต่ว่า ผมว่าเราต้องขยายการ การใช้ในประเทศของเรา
ครับ
เพิ่มการใช้ในประเทศของเราเป็นหลักก่อนเพราะยางเราส่งเป็นวัตถุดิบ
ครับ
แล้วจริงๆถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นี่พอเราทำเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์นี่ผมว่าตลาดนี่เราก็ไปทางอา
อืม
อาเซียนของเราตะวันออกกลางต่างๆอะไรที่มีอำนาจซื้ออะไรต่างๆในเรื่องของผลิตภัณฑ์ยางนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็จะดีขึ้นมันก็จะดึงราคาตรงนั้น ดึงราคาดึงราคาให้มันมันสูงขึ้นได้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเรื่องของการทำการใช้แปรรูปเอาของเราเองมาใช้แทนที่เราส่งวัตถุดิบเข้าไปให้เขา
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาทำในในบ้านในบ้านเราเองเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นดึงดึงราคาขึ้นมาได้
อืม ครับ
ครับ
ดรพีรพลมียุทธศาสตร์อะไรไหมครับที่จะให้ทางตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าของเราเนี่ยมันมันมี วอลลุ่มมีอะไรมากขึ้นหลังจากที่เป็น เอ อี ซี แล้วฮะเราเราต้องเตรียมการยังไงไหมฮะ
อ๋อตัว เอ่อเท่าเท่าที่ถามจากนักวิชาการทั่วโลกนะครับเขาบอกว่าจะปัจจัยในที่จะให้ตลาดตัวการซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือการให้การศึกษา
ครับ ครับ อืม อืม
ในคนที่ที่มีส่วนในเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ากลไกนี่มันค่อนข้างจะซับซ้อน
ครับ อืม
แต่แต่ ฟังทีสองทียังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับต้องต้องค่อยๆให้การให้การศึกษาไปซึ่งเมื่อให้การศึกษาไปแล้วเนี่ย
อืม
คนเห็นประโยชน์นะครับ
ครับ
ก็จะนำกลไกนี้มาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งผมก็เลยมองว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
การประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับทั้งทั้งในทุกๆด้านนะครับ
ครับ
มันน้อยน้อยไปหน่อยเลยทำให้บางทีกลไกนี้มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ
อืมก็จะต้องเน้นให้การศึกษาและให้ข้อมูลที่ที่เข้าใจเพราะบางทีภาษามันอาจจะเป็นภาษาเชิงเศรษฐศาสตร์
ครับ ให้ข้อมูลข่าวสารครับ เชิงเศรษฐศาสตร์ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณกิติพัฒน์เห็นก็คือน้ำมันปัจจุบันน้ำมันกับทองคำเนี่ยกลับกลายเป็นตัวเลขที่สะท้อนอยู่ในข่าวเศรษฐกิจทุกวันแล้วอยู่แล้ว
อ่า ฮะ มากกว่า <laughs> อ่า
ช่วงประมาณห้าปีที่แล้วไม่มีนะน้ำมันไนเมก
ฮะ ฮะ
ทองคำโคเมกอะไรไม่มีนะฮะเพิ่งมาเนี่ยช่วงหลังๆห้าปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ที่มีการ ขึ้นหน้าจอให้เห็นเนาะเพิ่มเติมมาจากตัว Set Index
อืม
นะฮะ Set Index แต่ก่อนมีมีตลาดหุ้นดัชนีหุ้น แต่เดี๋ยวนี้มีน้ำมันกับทองคำมา
อืม
ยางพาราผมเราเราก็พยายามจะผลักดันให้มันมาด้วยยางพาราข้าวอะไรต่างๆนะฮะ
อ่า อ่า ทั้งที่มันเป็นอาชีพส่วนใหญ่ของคนในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับแต่คนไม่ค่อยสนใจ
ครับ
คนคนกลับรู้ว่าทองกี่บาทมากกว่าจะรู้ว่าข้าวตอนนี้กี่บาท
แต่เข้าไปทำความเข้าใจในเว็บไซต์ของที่นี่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมีรายละเอียดนะครับ
ครับ
ก็พอจะเข้าใจคร่าวๆนะครับถึงอนาคตของประเทศไทยถ้าการเปิด เอ อี ซี ในเรื่องของสินค้าเกษตร ผมคุยกับทางรองก่อนจะเข้ามาท่านรองบอกว่าโอ้อย่าไปมองเลยประเทศอาเซียน มองนอกอาเซียนดีกว่า
ครับ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นครับท่านรอง
คืออย่างนี้ครับ ผมผมมองอย่างนี้นะครับว่าอาเซียนเนี่ยเราเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ว่ามันมันมันวอลุ่มจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ครับ อ่า
แต่เราต้องใช้ความได้เปรียบในทางด้านภูมิประเทศของเรานะครับ
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ในการจะไปค้านอกอาเซียน
ครับ
หมายความว่าเราเองอยู่ตรงกลาง
อืม
ประเทศไทยนะครับอยู่ตรงกลาง ในขณะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยทางบก เราก็ไปข้างเพื่อนได้
อืมอืม
ลงมาข้างล่างเรามีสองฝั่งทะเลออก
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แม้ว่าทางใต้เองมาเลเป็นพื้นที่ก็ต่อไปก็มีทางออกไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตรงนี้ได้ความความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ของเราตรงนี้เราต้องใช้ให้ได้เปรียบ
อืม
ก็หมายถึงว่าเราต้องเป็นแหล่งที่อาจจะเป็นเรียกว่าฮับเลย
ครับ
คอนเน็ก นะฮะตรงนี้ทุกอย่างฮับตรงนี้หมายถึงว่าฮับทุกอย่าง ฮับในด้านของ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 สินค้าเกษตรซึ่งเราอาจจะใช้ประเทศเพื่อนบ้านส่งไป ทุกวันนี้นะครับเอาง่ายๆผลไม้เนี่ย
อ่า ครับ
เมื่อเราอาศัยประเทศลาว นะ
อืม
กัมพูชา
อืม
ส่งออกไปไหนครับไปจีนครับเราไม่มีเงินซื้อหรอกผลไม้
อืม
นะฮะทั้งลำไยก็ดีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยสด ผ่านไปทางนั้นเราต้องหาทางตรงนี้ที่จะทำตรงนี้นะฮะว่าว่าว่าใช้ใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ในขณะเดียวกันเรามีทางออกเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ครับ
ทางทะเลทั้งหมดท่าเรือต่างๆเราต้องใช้ให้เป็นเป็นประโยชน์ถ้าอยู่ประสบขนมาเนี่ยเราก็ใช้ตรงนี้ facility logistics ของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกในที่นี้ทั้งหมด
อืม
ถ้าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกตรงนี้ไม่ใช่เรื่องขนส่งอย่างเดียว
ครับ
นะมันมันมันคำว่าโลจิสติกมันตั้งแต่เรื่องของ facility ในด้านของ warehouse ก็ดีในด้านของ cold chain อะไรต่างๆเนี่ยพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์อีก นะฮะในการที่จะจะส่งเพื่อนบ้านเข้ามานะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่า
อืม ครับ
อาเซียนเนี่ยมันโตอยู่แล้วหกร้อยล้านคนส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่เราควรจะใช้อาเซียนร่วมมือก็คือเราใช้
ครับ
ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เป็นการกระจายสินค้าออกไปนอกอาเซียน ถ้าเป็นไปได้อีกหน่อยอะฮะพม่า
อืม ครับ
ก็ส่งเข้าอินเดีย
อืมอืมอืม
ต่อไปนะฮะ
ครับครับ
ถูกไหมก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะใช้ความได้เปรียบใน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 
อ่า คือ โดยตัวภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมันมีความได้เปรียบเชิงเชิงภูมิศาสตร์อยู่แล้ว
ของเราได้เปรียบอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ เราเนี่ยก็ได้เปรียบที่สุดในอาเซียนเพราะฉะนั้นเราต้องฉกฉวยความได้เปรียบของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืมกันนะ เนี่ยแต่ครับผมต้องใช้ให้ได้ตรงนี้
ครับครับ
ไม่ใช่แข่ง
ยิ่งคุยแล้วก็ยิ่งได้ความรู้มากขึ้นนะครับสนุกนะฮะแต่ว่าเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ หมดเวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลสวัสดีครับ